คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉิน 45 นาที ก่อนอื่นนะครับไปสรุปผลงานตัว VIP ที่ให้ไว้เมื่อคืนนะครับเป็นฟุตบอลออสเตรียดิวิชั่น 2 คู่ออสเตรียสเตนัวนะครับก็ผลปรากฏว่ายิงในนาทีที่ 10 นะครับราคายังไม่ทันได้ลงทุนนะครับถือว่าปล่อยผ่านไปนะครับคู่นี้ครึ่งแรก มารัวเป็นพายุนะครับยิงจบครึ่งแรก 5-0 เลยนะครับเจ้าบ้านเป็นฝ่ายนำใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์ไปที่ @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับแล้วนอกจากนี้ทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ 15 บาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้นใครสนใจแอดไลน์ไปที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับพาไปชมเกมออสเตรียดิวิชั่น 2 เช่นเคยนะครับลงแข่งขันเวลา 19.30 น.มาไวนิดหนึ่งนะครับ 1 ทุ่มครึ่งนะครับ เป็นการพบกันระหว่างราฟนิดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ FC ดอนเบิร์น 1913 เจ้าบ้านนะครับลงแข่งขันไปแล้ว 10 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ได้ 17 เสีย 13 มี 17 แต้มอยู่อันดับที่ 6 ของตาราง ส่วนทีมเยือนนะครับลงแข่งขันไปแล้ว 10 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 7 ได้ 14 เสีย 26 มี 7 แต้มอยู่อันดับที่ 15 ของตาราง สถิตินะครับทั้งคู่เคยเจอกันมา แค่ 4 ครั้งนะครับก็เป็นฝ่ายเจ้าบ้านชนะ 3 เสมอ 1 การันตีการมี 2 ประตูไปทั้ง 4 เกมเลยนะครับ เรามาดูราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นต่อ 1 ลูกจ่ายน้ำ 0.78 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 1.03 ให้ทีมเยือนปัจจุบันราคาแฮนดิแคปได้ปรับขยับไปให้ เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 1.5 นะครับหรือว่าลูกครึ่ง จ่ายน้ำ 0.78 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 1.03 ให้ทีมเยือนมีแนวโน้มว่าจะไหลเป็น 1.75 ด้วยนะครับคู่นี้ เรามาดูสูงเต็มเวลาเปิดมาที่ 3 ลูกจ่ายน้ำ 0.90 ทั้ง 2 ฝั่งนะครับทั้งฝั่งสูงและฝั่งต่ำ ปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลาก็ยังอยู่ที่ 3 ลูกเหมือนเดิมนะครับเจ้าเปิดมากินน้ำนะครับคู่นี้ เรามาดูราคาพูนะครับราคาพู ราคาพู จ่ายให้เจ้าบ้านชนะ 1.45 พูเสมอเต็มเวลาจ่าย 4.33 พูทีมเยือนชนะจ่าย 5.75 ปัจจุบันนะครับ ราคาพูได้มีการปรับเปลี่ยน ไปมากเลยนะครับ คือจ่ายให้เจ้าบ้านปรับลดลงเหลือ 1.25 พูเสมอเต็มเวลา ปรับเพิ่มขึ้นจ่ายถึง 6.00 พูทีมเยือนชนะก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ จ่ายถึง 12.00 ก็ปิดโอกาสทีมเยือนไปเรียบร้อยนะครับ ก็บอล เทคนิคบอลคู่นี้นะครับ บอลราคาขาดเป็นโอกาสของสกอร์นะครับ ก็ผมจะให้ทัศนะว่าราคาพู บอลชนะ 1.25 ของบอลที่ต่อลูกครึ่งนะครับ ก็การันตีอยู่ในหน้าบอลต่อนะครับ ที่จะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้ อีกทั้งพูเสมอเต็มเวลายังจ่ายถึง 6.00 นะครับ สนับสนุนอยู่ในหน้าบอลต่อ สนับสนุน ให้มีสกอร์นั่นเองนะครับ ดังนั้น VIP วันนี้ไปสกอร์สูงรับนี่ ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์ไปที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้น แล้วนอกจากนี้ทาง 45 นาทียังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ 15 บาท ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้น ใครสนใจแอดไลน์ไปที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ บอลราคาขาดเป็นโอกาสของสกอร์นะครับวันนี้ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้สมาชิก VIP ทุกคนโชคดี ขอบคุณครับ